สำหรับความคืบหน้าโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับ ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย และช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ระยะทาง ยี่สิบสี่จุดหก กิโลเมตร สรุปผลงานเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย ระยะทาง แปดจุดสอง กิโลเมตร พื้นที่เขตบางขุนเทียน กรุงเทพ และอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร แบ่งการก่อสร้างงานโยธาเป็น สาม สัญญา สัญญาที่ หนึ่ง ผลงาน เก้าสิบสองจุดห้าหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สอง ผลงาน แปดสิบสี่จุดสี่ศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สาม ผลงาน เก้าสิบจุดหกหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมการก่อสร้างงานโยธาทั้งโครงการคิดเป็น แปดสิบแปดจุดเก้าเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ระยะทาง สิบหกจุดสี่ กิโลเมตร พื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร แบ่งการก่อสร้างงานโยธาเป็น สิบ สัญญา สัญญาที่ หนึ่ง ผลงาน สี่สิบห้าจุดหนึ่งสามหกเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สอง ผลงาน สี่สิบจุดสองศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สาม ผลงาน สามสิบห้าจุดห้าเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สี่ ผลงาน สามสิบห้าจุดสี่หกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ ห้า ผลงาน สี่สิบหกจุดสี่หกแปดเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ หก ผลงาน สิบเก้าจุดเจ็ดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ เจ็ด ผลงาน สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ แปด ผลงาน สี่สิบสามจุดหกแปดหกเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ เก้า ผลงาน หกสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ สัญญาที่ สิบ ผลงาน สี่สิบสองจุดสี่เจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภาพรวมการก่อสร้างงานโยธาทั้งโครงการคิดเป็น สี่สิบจุดสามเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนการดำเนินงานและบำรุงรักษา โอ แอนด์ เอ็ม ใช้รูปแบบการให้เอกชนร่วมลงทุน ประกอบด้วยการลงทุนงานระบบตลอดทั้งสายทาง เช่น ระบบเก็บค่าผ่านทาง รูปแบบการเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบควบคุมการจราจร และระบบโครงข่ายสื่อสาร พร้อมทั้งให้ภาคเอกชนดำเนินงานและบำรุงรักษา โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กรมทางหลวงได้เปิดรับฟังความคิดเห็นของภาคเอกชน ตามประกาศคณะกรรมการนโยบายการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการรับฟังความคิดเห็นของภาคเอกชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับ บางขุนเทียน บ้านแพ้ว สำหรับการให้เอกชนร่วมลงทุนในการดำเนินงานและบำรุงรักษา โดยมีการนำเสนอข้อมูลโครงการ อาทิ แผนการดำเนินโครงการ สาระสำคัญของร่างเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชน และสาระสำคัญของร่างสัญญาร่วมลงทุน เป็นต้น ซึ่งคาดว่าจะประกาศเชิญชวนพร้อมจำหน่ายเอกสารการประมูลในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นจะเปิดให้เอกชนยื่นข้อเสนอในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขั้นตอนต่อไปคือการประเมินข้อเสนอ เจรจาร่างสัญญา และคาดว่าจะลงนามสัญญาร่วมลงทุนในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นจะเริ่มก่อสร้างงานระบบก่อนเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อการก่อสร้างทั้งงานโยธาและงานระบบแล้วเสร็จทั้งโครงการ กรมทางหลวงคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการเต็มรูปแบบทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับช่วงบางขุนเทียนเอกชัย และช่วงเอกชัยบ้านแพ้วตลอดสายทางในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ